สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับ Krulooktao ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์กันค่ะ สำหรับหนังสือที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐาน คณิตศาสตร์เล่ม 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ
แบบฝึกหัด 7.4 การบอกเวลาเป็นนาฬิกา ข้อ 1 นะคะ อ่านเวลาช่วงกลางวันและเติมคำตอบ ในเวลากลางวันนะคะ จะเริ่มตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกา ไปจนถึงก่อน 18 นาฬิกานะคะ เรามาเริ่มทำข้อ 1 กันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ เข็มสั้นชี้เลข 6 เข็มยาวชี้เลข 12 อ่านว่า 6 นาฬิกาค่ะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ เข็มสั้นชี้เลข 8 เข็มยาวชี้เลข 12 ก็จะอ่านว่า 8 นาฬิกาค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ เข็มสั้นชี้เลข 10 เข็มยาวชี้เลข 12 ก็จะอ่านว่า 10 นาฬิกาค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ เข็มสั้นชี้เลข 3 เข็มยาวชี้เลข 12 ถ้าเป็นเวลากลางคืนนะคะ เราจะอ่านว่า 3 นาฬิกาค่ะ แต่เวลากลางวันนะคะ เราจะเริ่มที่ 6 นาฬิกา นับต่อไปนะคะก็จะเป็น 7 นาฬิกา 8 นาฬิกา 9 นาฬิกา 10 นาฬิกา 11 นาฬิกา 12 นาฬิกา และเลข 1 นะคะก็จะเป็น 13 นาฬิกาค่ะ เลข 2 นะคะก็จะเป็น 14 นาฬิกา และเลข 3 นะคะก็จะเป็น 15 นาฬิกาค่ะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 4 นะคะ อ่านว่า 15 นาฬิกาค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ เข็มสั้นชี้เลข 12 เข็มยาวชี้เลข 12 ก็จะอ่านว่า 12 นาฬิกาค่ะ ต่อไปข้อ 6 นะคะ เข็มสั้นชี้เลข 5 เข็มยาวชี้เลข 12 ถ้าเป็นเวลากลางคืนนะคะ ก็คือ 5 นาฬิกา แต่เวลากลางวันนะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่ 6 นาฬิกาค่ะ นับต่อไปคือ 7 นาฬิกา 8 นาฬิกา 9 นาฬิกา 10 นาฬิกา 11 นาฬิกา 12 นาฬิกา เลข 1 ก็เป็น 13 นาฬิกา เลข 2 ก็เป็น 14 นาฬิกา เลข 3 ก็เป็น 15 นาฬิกา เลข 4 ก็เป็น 16 นาฬิกา และเลข 5 ก็เป็น 17 นาฬิกาค่ะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 6 นะคะ อ่านว่า 17 นาฬิกาค่ะ ต่อไปมาดูข้อ 2 นะคะ อ่านเวลาช่วงกลางคืนและเติมคำตอบ ในเวลากลางคืนนะคะ จะเริ่มตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาไปจนถึงก่อน 6 นาฬิกาค่ะ เรามาเริ่มทำข้อ 1 กันเลยนะคะ เข็มสั้นชี้เลข 1 เข็มยาวชี้เลข 12 อ่านว่า 1 นาฬิกาค่ะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ เข็มสั้นชี้เลข 3 เข็มยาวชี้เลข 12 ก็จะอ่านว่า 3 นาฬิกาค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ เข็มสั้นชี้เลข 5 เข็มยาวชี้เลข 12 ก็จะอ่านว่า 5 นาฬิกาค่ะ ต่อไปข้อ 4 นะคะ เข็มสั้นชี้เลข 7 เข็มยาวชี้เลข 12 ถ้าเป็นเวลากลางวันนะคะ เราจะอ่านว่า 7 นาฬิกาค่ะ แต่ถ้าเป็นเวลากลางคืนนะคะ เราจะนับต่อจาก 12 นะคะ เลข 1 ก็จะเป็น 13 เลข 2 ก็จะเป็น 14 เลข 3 ก็จะเป็น 15 เลข 4 ก็จะเป็น 16 เลข 5 ก็จะเป็น 17 เลข 6 ก็จะเป็น 18 เลข 7 ก็จะเป็น 19 เพราะฉะนั้นข้อ 4 อ่านว่า 19 นาฬิกาค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ เข็มสั้นชี้เลข 9 เข็มยาวชี้เลข 12 ถ้าเป็นเวลากลางวันนะคะ จะอ่านว่า 9 นาฬิกา แต่เวลากลางคืนนะคะ นับต่อจาก 12 ไปค่ะ ก็จะเป็น 13 14 15 16 17 18 19 20 21 เข็มสั้นชี้เลข 9 นะคะ ก็จะอ่านว่า 21 นาฬิกาค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ เข็มสั้นชี้เลข 12 เข็มยาวชี้เลข 12 ถ้าเป็นเวลากลางวันก็คือ 12 นาฬิกานะคะ แต่ถ้าเป็นเวลากลางคืนนับต่อจาก 12 ไปค่ะ ก็จะเป็น 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 เข็มสั้นชี้เลข 12 นะคะ ก็จะอ่านว่า 24 นาฬิกา หรืออ่านได้อีกแบบหนึ่งนะคะก็คือ 0 นาฬิกาค่ะ ต่อไปมาดูข้อ 3 นะคะ อ่านเวลาและเติมคำตอบ ข้อที่ 1 ค่ะ เข็มสั้นชี้เลข 6 เข็มยาวชี้เลข 12 นะคะ ช่วงเวลากลางวันก็คือ 6 นาฬิกา ช่วงเวลากลางคืนนะคะก็จะเป็น 13 14 15 16 17 18 18 นาฬิกาค่ะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ เข็มสั้นชี้เลข 5 เข็มยาวชี้เลข 12 ช่วงเวลากลางคืนคือ 5 นาฬิกานะคะ ช่วงเวลากลางวันก็จะเป็น 13 14 15 16 17 17 นาฬิกาค่ะ ต่อไปข้อ 3 นะคะ เข็มสั้นชี้เลข 8 เข็มยาวชี้เลข 12 เวลากลางวันนะคะก็จะเป็น 8 นาฬิกา ส่วนเวลากลางคืนนะคะก็จะเป็น 13 14 15 16 17 18 19 20 20 นาฬิกาค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ เข็มสั้นชี้เลข 12 เข็มยาวชี้เลข 12 ช่วงเวลากลางวันนะคะ ก็จะเป็น 12 นาฬิกา และช่วงเวลากลางคืนนะคะ ก็จะเป็น 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 24 นาฬิกา หรือ 0 นาฬิกาก็ได้ค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ เข็มสั้นชี้เลข 10 เข็มยาวชี้เลข 12 ช่วงเวลากลางคืนนะคะก็คือ 22 นาฬิกา ช่วงเวลากลางวันนะคะ ก็จะเป็น 10 นาฬิกาค่ะ และข้อที่ 6 นะคะ เข็มสั้นชี้เลข 3 เข็มยาวชี้เลข 12 ช่วงเวลากลางคืนก็จะเป็น 3 นาฬิกา และช่วงเวลากลางวันนะคะ ก็จะเป็น 13 14 15 15 นาฬิกาค่ะ